ดูปาท่องโก๋แล้วพาไปดูขนมไข่เต่ากันบ้างคุณผู้ชมช่วงไอเดียทำเงินวันนี้พาไปดูร้านร้านหนึ่งที่มีเคล็ดลับถูกใจวัยรุ่นถูกใจลูกค้ายุคนี้เป็นอย่างมาก
ค่ะ
วันหนึ่งเขาขายได้ครึ่งหมื่นนะครับ เขาทำยังไงเคล็ดลับคืออะไรติดตามได้กับคุณขวัญครับ
คุณผู้ชมครับเห็นหน้าตาแบบนี้คุ้นๆเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากขนมไข่เต่านะครับแต่ที่ไม่เหมือนเดิมวันนี้ผู้ประกอบการเขาเอาไส้เข้ามาเพิ่มซึ่งก็สร้างผลตอบรับดีมากๆขายได้วันละเกือบครึ่งหมื่นทำกันยังไงวันนี้ผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ คุณกิ๊กถามหน่อยครับทำไมขนมไข่เต่าต้องมีชีสอะครับ
อ๋อพอดีว่าหนูส่วนตัวหนูชอบทานไข่เต่าอยู่แล้วค่ะแล้วก็
ครับ
บวกกับสมัยนี้ใครๆเขาก็ชอบทานชีสอะค่ะ
ครับก็เลยเป็นที่มาไข่เต่าชีส
ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็เลยเอามาประยุกต์ผสมกันให้เป็นไข่เต่าชีสค่ะ
ก่อนหน้านั้นที่จะตัดสินใจมาทำขนมไข่เต่าชีสเนี่ยฮะทำอะไร มาก่อนฮะ
อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นไรเดอร์
ครับ ก็ถือว่าทำหลายอาชีพเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ดีๆวันนั้นคิดว่าเอ้ยฉันจะต้องมาขายขนมไข่เต่านี่แหละ
อ๋อพอตอนนั้นเกิด โควิดค่ะร้านเหล้าก็ปิดหมดเลยค่ะ
อ๋อ โควิดนี่ผลกระทบกับเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
แย่มากเลยค่ะพี่เงินก็หมุนไม่ทัน
ครับ
ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายก็ตามมาเยอะแยะค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาแหละว่าต้องมีอาชีพใหม่ขึ้นมาเราไปเรียนรู้ไปหาวิธีการทำมาจากไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ หนูก็ค้นคว้าเองเลยค่ะตามอินเทอร์เน็ตแบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือไม่มีความรู้ตอนแรกเลย
ศึกษา ไม่มีเลยค่ะคือ
เริ่มจากศูนย์เลย
ใช่ค่ะ
เราก็เรียนรู้เอง
ใช่ค่ะก็ลองผิดลองถูกก็
ครับ
ไปตามหาซื้อมันไปศึกษาเกี่ยวกับแป้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมเห็นวิธีการทอดนี่ค่อนข้างแบบพิถีพิถันเลยมีตากลมมีอะไรด้วยอันนี้เคล็ดลับเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเคยทำตอนแรกคือยังไม่ได้เป่าแล้วก็ยังไม่มีทิชชู่รองคือมันจะแบบ กรอบแป๊บเดียวค่ะมันจะกรอบไม่นานพอใส่ถุงส่งออเดอร์ออกไปอีกแล้วคือมันทำให้มันเหี่ยวเร็ว
หายกรอบแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นวิธีการ
ใช่ค่ะยิ่งเป่าลมยิ่งอยู่ได้นานค่ะ
ยังไงฮะ อ๋อก็คือลองผิดลองถูกก็มาเป่าลมนี่แหละ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยค่ะ
แสดงว่าคือไข่เต่าร้านเรานี่คือกรอบอร่อยแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วขายยังไงบ้างฮะ
ธรรมดาจะมีชุดละ20 30แล้วก็40ค่ะแบบชีสจะ5ลูก49 บาทค่ะ
โอ้ก็ถือว่าถ้าใส่ชีสเนี่ยก็คือเพิ่มมูลค่าให้เขาได้อีกเท่านึงเลย
ใช่ค่ะเพราะชีสก็มีมูลค่าแพงอยู่ใช่ค่ะต้นทุน
สูง ต้นทุน
สูงอยู่ค่ะ
พอเปิดเผยได้ไหมฮะทุกวันนี้ยอดขายเป็นยังไงบ้างขายดิบขายดีนี่ พีคๆเลยประมาณเท่าไหร่
ยอดก็ประมาณ 5-6 พัน 7,000 แล้วแต่วันนะพี่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ยอดสูงขึ้น คือทุกคนต้องคิดแบบว่าตอนนี้ยุคสมัยเนี้ยเขาต้องการอะไรเขาคิดในอะไรค่ะ
ครับ
แล้วก็แบบเอามาประยุกต์ให้มันแปลกใหม่หรือน่าสนใจ ลูกค้าก็น่าจะชอบอ่ะ
มากเลยนะคะ ชอบที่มีชีสยืดออกมาด้วยอ่ะตอบโจทย์มาก
ครับ นี่แหละเป็นการประยุกต์เอาไอเดียให้เข้ากับคนยุคใหม่ๆให้เข้ากับวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ
โดนใจใครหลายๆคนทีเดียวนะครับ
อืม